はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวสุดท้ายของกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปี New Genesis กันนะครับแล้วก็มาที่ตรงบริเวณ Quest Counter เหมือนเดิม แล้วก็เลือกที่หัวข้อ Limited Quest นะครับและนี่ก็จะเป็น quest ของตัวกิจกรรมที่สุดท้ายในครั้งนี้กับตัว quest ที่มีชื่อว่า Dazzling Chaos Suppression OP 20T นะครับ ซึ่งมันก็คือตัว Limited Quest อันแรกสุดของเกม New Genesis นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัว quest ที่ผมเคยทำไปตอน part แรกของตัว Limited Quest กันเลยนะ ซึ่งนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปีนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับรายละเอียดของตัว quest นี้ก็คือ จะเป็นตัว quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด 8 คนด้วยกันนะครับ ก็จะแตกต่างกับ2 quest ของกิจกรรมตัวเนี้ย ก็คือมันจะเป็นลงได้แบบ 24 คนใช่ไหมแต่ว่าตัว quest นี้จะลงได้แค่ 8 คนเหมือนกับตอนครั้งแรกกันเลยนะครับ แล้วก็จะได้เจอกับมอนสเตอร์ที่เลเวลสูงถึง 70 แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการเข้านั้นก็คือจะดูที่เรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Battle Power ก็คือต้องการแต้ม Battle Power 3,119 ขึ้นไปถึงสามารถทำการลงตัว quest นี้ได้ แล้วก็เงื่อนไขการผ่านก็คือทำการกำจัดมอนสเตอร์ตามเป้าหมายให้ได้ แล้วก็การล้มเหลวนั้น ถ้าหากว่ามีการใช้เวลามากกว่า 30 นาที quest นี้ก็จะล้มเหลวนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับของรางวัลจากการเล่นตัว quest นี้ผ่านในทุกรอบนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแต้ม Stellar Point ที่จะเยอะถึง 30,000 แต้ม ก็จะเท่ากับ2 quest ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเล่นผ่านครั้งแรกนะครับ ถ้าหากว่าสามารถเล่นผ่านครั้งแรกของตัว quest นี้ได้ ก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวบัตร Special Scratch ของกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปีเนี่ยมาทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นรางวัลจากการที่ผ่านครั้งแรกเท่านั้นนะ แล้วก็จะรับแค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับนี่คือรายละเอียดเบื้องต้นของตัว quest นี้ แล้วก็ตัวด่านนั้นก็จะเหมือนกับตัว quest ตอนแรกของเมื่อปีก่อนกันเลยนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นตัว quest ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งก็จะใช้ map เดิมเหมือนกับของปีก่อนกันเลยนะครับ แต่ว่าปีนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยหวือหวาเหมือนกับปีก่อนนะ เพราะว่าปีก่อนเนี่ยมันจะเรียงเป็นตัวอักษรแบบเป็น one year กันเลย แต่ว่าอันนี้ก็แค่เรียงแบบให้เราสามารถทำการเก็บให้ครบกันเฉยๆนะครับตรงนี้เราแค่รอเวลาแล้วก็มาเริ่มต้นตัว quest กันเลยนะครับ Season Quest Start โอเค quest เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดมาเนี่ย เราจะได้เจอกับบอสทั้งหมด 2 ตัวนะครับซึ่งตัวหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นตัว Quad Dragon แล้วก็อีกตรงตัวเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เป็นการสุ่มนะ คือตัวขวาเนี่ย มันจะเป็นตัวสุ่มนะครับ แต่เท่าที่ลองสังเกตมาเนี่ย มันจะเป็นตัวบอสที่จะอยู่ในฝั่งของเขตภูเขาไฟลาวาสุเทียนนั่นเองนะครับ แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยยังไงก็คือจะเป็นตัวควอดแน่นอนนะครับเราก็กระบอส2ตัวนี้ก่อนที่จะเดินทางไปต่อได้นะครับ เมื่อกำจัดบอสทั้ง2ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางก็จะเปิดออกแล้วก็ให้เราวิ่งตามทางที่ตรงเนี้ยมันจะมีการแบบจุดพลุจุดประทัดเต็มไปหมดกันเลยนะครับแล้วก็ทำการเคลียร์ monster ตามทางไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะได้เจอกับ เป็นเหมือนกับเป็น mini boss ประจำของแต่ละภูมิภาคนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นการสุ่มนะ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยก็อาจจะได้เจอแบบ mini boss ของฝั่งไอโรอย่างเช่นตัวบูจินบ้าง เจอตัวเลลินูบ้างอะไรแบบนี้ อย่างเช่นครั้งเนี้ยก็คือจะเป็นเจอตัวลิงจากฝั่งของสุเทียน แล้วก็เจอตัวบอสเตะจากทางฝั่งของเขตเทเลไซประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการสุ่มบอส2ตัวจาก4ตัวนะครับ เดี๋ยวมันก็จัดบอส2ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีจุดเร่ง speed เนี่ยให้เราสามารถวิ่งไปที่ตรงสุดทางตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยมันก็กำลังจะมีอะไรบางอย่างตกลงมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวแท่นที่ก็เหมือนกับของปีก่อนกันเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มบอสมา 1 ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ละรอบเนี่ยจะเจอบอสแบบไม่เหมือนกันเลยนะ แล้วก็แผงหลังเนี่ยก็จะมีแบบเป็นตัวแบบคอยปวดๆเรานะครับ ข้างหลังเนี่ยความจริงไม่ต้องสนมากก็ได้นะ คือเราเน้นไปที่การสุ่มบอสเลยก็ได้ แต่ตรงนี้ก็จะขอทำการกำจัดแบบตัวปวดเนี่ยไปให้หมดก่อนกันละกันนะครับทำการกำจัดเรียบร้อยแล้วเราก็เน้นกำจัดตรงนี้ให้เรียบเสร็จให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะถูกวาร์ปไปยังจุดสุดท้ายของตัว quest นี้นะครับ เมื่อจบบอสเรียบร้อยเราก็จะถูกพามาที่ยอดเขาจุดสุดท้ายของตัว quest นี้นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับของปีก่อนกันเลยนะ แล้วก็จะได้เจอกับตัวบอสมังกรเนคุสุที่เป็นเวอร์ชั่นของกิจกรรมกันด้วยนะครับและเมื่อกำจัดบอสมังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Success!
ตรงนี้ก็จะมีตัว meteor เนี่ยกำลังจะตกลงมานะครับ ก็คือจะเป็นตัวแคปซูลที่เราสามารถทำการเก็บในเรื่องของตัวแร่ได้ แล้วก็จะได้เจอกับ trial ที่เป็นตัวสุดท้ายของตัว quest นี้นะครับทะดึง ตรงนี้ถ้าตกลงมาก็ระวังเจ็บเหมือนกับคนคนนั้นหน่อยกันละกันนะครับ มีคนเสียเลือดไปแล้วเนอะแล้วก็ตรงนี้จะได้เจอกับแรปปี้ทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเราโชคดีเนี่ยจะเจอไปทั้งหมด 11 ตัว แล้วก็ตัวที่ 11 เนี่ยก็คือจะเป็นตัว monster กัปตันนั่นเองนะครับ แต่ที่แบบเป็นแบบเวอร์ชันปกติที่เจอแค่แรปปี้ 10 ตัวก็เป็นการจบตัว quest กันเลยนะครับเราก็สามารถทำการเปิดตัวเซรากีฟแล้วก็รับในเรื่องของตัวแรกมาได้ แล้วก็จะมีการสรุปผลของตัว quest นี้นะครับว่าอาจได้ rank เท่าไหร่ XP เงินตัวแต้ม 30,000แต้มทุกรอบ แล้วก็เลือกของ item ที่มีการ drop กันด้วยนะครับ ซึ่งของ drop เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ2 quest ก่อนหน้านี้ของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปีนะก็คืออย่างเช่นฟรอนชังขั้นที่ 2 แบบ A แบบ B มีตัวหลอดเดฟีซึ่งตัว quest นี้เนี่ยจะเน้น boost ไปที่ตัวหลอดเดฟีนั่นเองนะครับส่วนตัวโฟตอนชังเนี่ยจะ drop ตั้งแต่ประมาณสัก0จนถึงประมาณ 3 ชิ้นเห็นจะได้นะครับ แล้วก็มีรอยไม้ต่างๆมากมาย ซึ่งถามว่าโชคดีจากกัปตันเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว mastery เอยแล้วก็หลอดโน้ตต่างๆเนี่ยก็มีการได้รับจากการทำตัว quest นี้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจะมีการ drop เรื่องเกี่ยวกับไอเทมที่เป็นประจำตัวของบอสแต่ละตัวกันอยู่ด้วยอย่างเช่น ตัวคาโมคุริโอดากอนสเลเยอร์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคาโมที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับซึ่งไอเทมตัวนั้นนะที่เราจะได้จากตัวควอตก็มีการ drop เหมือนกันนะใครที่สนใจคาโมตัวนี้ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าจะมีการ drop เรื่องเกี่ยวกับตัวบัตรที่เป็น Special Scared ของกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยถ้าหากว่าใครต้องการจะได้รับตัวบัตรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มตัว quest นี้กันได้นะครับแล้วก็นำบัตรเนี่ยมาทำการเปิดเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้กาชา Special Scared ของกิจกรรมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันได้นั่นเองนะครับก็สามารถมาฟาร์มกันได้เลยเนอะซึ่งตัว quest นี้นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยเวลาเล่นมันจะประมาณสัก7ถึง8นาทีต่อรอบแบบตามปกตินะ แล้วก็ถามว่ารวมแบบเวลาโหลดเวลารอห้องแล้วเนี่ย มันก็จะประมาณสัก 10 นาที ซึ่งถามว่าใครที่คิดจะมาฟาร์มแต้มเนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลานานกว่า2 quest ก่อนหน้านี้อยู่สักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว boost กันด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของกิจกรรมตัวนี้ที่มันจะมีการเพิ่มแต้มอีก 50%หมายความว่าได้รับแต้มต่อรอบเนี่ย มันจะกลายเป็น 45,000 ก็สามารถมาฟาร์มในช่วงโค้งสุดท้ายก็ได้สำหรับคนที่ต้องการจะเน้นเรื่องกับตัวแต้มของกิจกรรมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน